สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ กับช่อง AEY Auto Import นะคะ วันนี้เรามาทำพิธีส่งมอบรถให้กับคุณหนิงนะคะ เป็นตัว Vellfire สุดหล่อค่ะ คุณอ่านี่เลยนะคะ เป็นตัว Vellfire กับโครงการนะคะ Win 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 รถคันเก่าแลกรถคันใหม่ใช้ไรกว่าเดิมค่ะ ไม่ว่าท่านจะมีรถอะไรนะคะ ถ้าอยากจะเอ่อเปลี่ยนรถเพื่อให้ได้รถที่สวยและใช้งานคุ้มค่ามากขึ้น ทักเราเข้ามาค่ะ AEY Auto Import ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์คุณหนิงนิดนึงนะคะรบกวนนิดนึงค่ะ คุณหนุ่มอย่าบังค่ะค่ะนะคะค่ะ ก็เอ่อคุณหนิงเนี่ยติดตามเอมานานแค่ไหนละคะ
น่าจะสองสองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตามไอจี
ตาม ไอ จี แล้วอ่า
แฟน
ค่ะ
ตาม Facebook
ตามแฟนแฟนตาม
แล้ว
Facebook
ใช่
ค่ะ
แล้วก็มาเจอคุยกันพอดี อ้าว คุณเอ๋เหมือนกัน
อ๋อ
ถูกใจคุณเอ๋ก็เลยมา
ถูกใจคุณเอ๋
ใช่ <chuckles>
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณหนิง แล้วก็ตั้งแต่วันที่มาจองเนี่ยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับการดูแลคะคุณหนิง
หมายถึงคุณหนุ่มเนี่ยเหรอคะ
อ่าฮะ ตั้งแต่แบบว่ามาติดต่อแล้วก็มาจองมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย ดีค่ะ take care ดีแล้วก็ให้ข้อมูลเยอะ
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจง่ายขึ้น
ตัดสินใจง่ายขึ้น ตัดสินใจเลยมาปุ๊บโดนเลย
ใช่ ใช่ ใช่จองเลยเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
โดน ใช่เซอร์ไพรส์เหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าเขาบอกหลายคนเขาบอกว่าที่นี่ขายดี
<chuckles>
เอ๊ะ คุณเอ๋มีอะไร
ใช่
แบบคุณเอ๋มีอะไรนะเขาบอกว่าเล่นเล่นอ่าใสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยนะคะว่าเราลงนะค่ะ
<laughs> <chuckles>
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะจองนะจ๊ะนะจ๊ะเนี่ยค่ะนะคะ ก็สำหรับรถคันเก่าเป็นไงคะราคาดีไหมคะ
อืม เออ โอเคเลยค่ะ ให้ราคาสูงอยู่
ค่ะค่ะ นะคะ ราคาดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็ท่านใดที่มีรถเก่านะคะ อยากจะมาแลกรถคันใหม่ก่อนที่จะมาหาเรารบกวนท่านเช็คราคาเต็นท์ที่อื่นก่อนนะคะ แล้วค่อยมาหาเราแล้วท่านจะรู้ว่าเราให้ราคาดีๆนะคะ กับโครงการ Win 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 รถคันเก่าแลกรถคันใหม่ใช้ไรกว่าเดิมค่ะ แล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกเป็น Vellfire สุดหล่อคะคุณหนิง
จริง ๆ แล้วอ่ะ ตัวเองอ่ะชอบ Alphard แต่แฟนชอบ
ค่ะ
Vellfire
ค่ะ
คนละครึ่งค่ะ คนละครึ่งทางคือได้สีขาว
อ๋อคนละครึ่ง
แฟนได้ Vellfire คนละครึ่ง
อ่าฮะ อ่าฮะคนละครึ่งโอเคคือตัวเองชอบสีขาวแฟนชอบ
คนละครึ่งทาง ใช่
Vellfire
ใช่
ก็เลยเอาเป็น Vellfire
สีขาว
สีขาวตามที่คุณหนิงชอบโอ้ลงตัวที่สุดเลยค่ะเพราะว่า
ใช่ค่ะ <chuckles>
Vellfire อย่างที่เอกเคยไลฟ์แจ้งไปทุกๆครั้งนะคะว่า Vellfire เนี่ยออกแบบมาเหมาะสำหรับคนที่ต้องการขับรถตู้แนวสปอร์ตนะคะมันก็จะออกแบบแนวแนวนิดนึงนะคะ
วัยรุ่นใช่ไหมคะ
ค่ะมันจะออกวัยรุ่นขึ้นมานิดนึงแบบออกแบบโฉบเฉี่ยวอะค่ะนะคะก็ยังไงต้องขอขอบคุณจริงๆเดี๋ยวเอกขออนุญาตยินดีต้อนรับนิดนึงนะคะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ แต่ขึ้นไม่ก่อน
ค่ะก็ยินค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะ
คุณหนิงและครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรา ขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว
ขอบคุณมากค่ะ
เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลย
สาธุค่ะ
เฮงเฮงรวยรวยปังปังค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ดอกไม้สวยไหม
ค่ะสวยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเอเองเนี่ยก็จะต้องเดินทางไปส่งเอ่อเอาผ่าต่อนะคะที่เอ่อปราจีนบุรีนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วเออาจจะให้ ไปขายพาชมรถแบบกระชับนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเอต้องรีบไปจริงๆ เพราะจริงๆนัดลูกค้าไว้บ่ายสามที่ปราจีน แต่ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะ อาจจะต้องเลทนิดนึง แต่ว่าสไลด์ไปถึงทันเวลาค่ะ แน่นอนค่ะพาชมรถนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวจะขออนุญาตขึ้นไปสัมภาษณ์กับลูกค้าที่มา service กับเราอยู่ข้างบนนะคะค่ะ
อ่า รุ่นนี้ก็จะเป็นตัว Vellfire เบนซินตัวท็อปตัว ZG นะครับ ก็คือกระจังหน้าจะเป็นแบบสปอร์ต เหมาะ กับหัวใจวัยรุ่นชอบวัยรุ่นก็เลือก Vellfire ได้เลยครับ แล้วก็มาพร้อมแม็กสิบแปดนะครับ ภายในก็จะเป็นภายในสีดำเป็นเบาะหนังแท้มาจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าสี่ตัวนะครับ มีความหรูหราพร้อมนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นไฟขาวเป็นแบบแนวสปอร์ตสปอร์ตนะครับ จะถูกใจผู้ที่มีความเป็นวัยรุ่นอยู่ในตัวนะครับ ก็ผมขอแนะนำคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Vellfire
สต็อกรถแน่นๆเลยค่ะ ค่ะ คุณหนุ่มขึ้นขึ้นไปดูหน่อยซิพอดีมีลูกค้าที่มา service อะไม่แน่ใจว่าสะดวกให้สัมภาษณ์ไหมอยากจะขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวลงมาบอกนิดนึงค่ะเอาละค่ะคุณหนิงไปไหนแล้วคะ เพื่อนๆใครมาทักทายนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีวันจันทร์อันสดใส วันจันทร์วันแรกเป็นวันทำงานของทุกๆคนนะคะก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะคะทำจิตใจให้เบิกบานทำงานได้เงินนะคะต้องพูดอย่างนี้ตอบตัวเองอย่างนี้นะคะแล้วท่านจะทำงานอย่างมีความสุขเลยค่ะ คุณหนิงคะ ใครมาทักทายนะคะ ก็รบกวนสัมภาษณ์คุณหนิงอีกนิดนึงนะคะเป็นยังไงคะคุณหนิงคะกับการที่พอจะแนะนำบอกต่อสำหรับลูกค้าหรือใครที่สนใจอยากจะซื้อ รถนำเข้าอยู่แนะนำ เอ อี วาย ได้ยังไงบ้างคะ
ก็ อย่างแรกเลยคุณเอ๋ใจดี คุยง่าย น่ารัก <chuckles>
<laughs> ค่ะ
ก็เลยถูกใจตั้งแต่เจ้าของแล้ว
โอ้ค่ะ
รถก็เลยแบบซื้อง่าย <chuckles> เนี่ยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณหนิงขอบคุณจริงๆ
แล้วก็เซลล์ก็ให้ข้อมูลดีนะคะ รายละเอียดดี ครบถ้วน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะค่ะโอเคยังไงต้องขอขอบคุณคุณหนิงมากค่ะงั้นเดี๋ยวเราลากันเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันประมาณสัก
ค่ะ
สามถึงสี่ โมงที่ปราจีนบุรีอีกครั้งหนึ่งค่ะบ๊ายบายขอบคุณคุณหนิงมากเลยค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ค่ะ นี่ค่ะ